บทสวดมนต์ขอขมากรรม ให้สวดมนต์บทนี้ทุกๆวันพระสิบห้าค่ำ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตค้าขายร่ำรวย อุกาสะอัจจโยโนพันเต อัจจะขมายะถาพาเล ยะถามูลเห ยะถาอกุสเรเยมะ ยังกรัมหาเอวังพันเต อัจจโยโนปฏิคันหทะ อายติงสังวะเรยามะ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอขมากรรมที่ได้กระทำความผิดอกุศล เข้าสิงจิตให้กระทำผิด พูดผิด คิดผิด ด้วยกายวาจาใจ เคยลบหลู่พระพุทธ พระธรรม พระอริยสงฆ์ สมมุติสงฆ์ พระโพธิสัตว์ ลบหลู่บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณทุกท่าน ลบหลู่เทพทรงองค์เทพ และองค์พรหมทั้งหลาย ลบหลู่พระธรณี พระแม่คงคา พระแม่โพสพ พระเพลิงพระพาย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในหมื่นโลกธาตุ ในแสนโกฏจักรวาล ในอนันตจักรวาล ไม่ละลายบาป ไม่เกรงกลัวต่อบาปซุบซิบนินทา ใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่น ชอบเพ่งโทษแล้วโยนความผิดให้ผู้อื่น ยุยงส่งเสริมให้แต่ความสามัคคี ชอบนำเรื่องราวที่ไม่จริง ไปขยายใส่ความให้คนอื่น เข้าใจผิด ชอบคิดเข้าข้างตัวเองเสมอว่า คนนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้ คนนี้จะต้องเป็นอย่างโน้น ใจคิดคดทรยศหักหลังเพื่อนฝูง และผู้มีพระคุณทั้งหลาย วิบากกรรมอันใดที่ข้าพเจ้าเคยติดสินบนไว้ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทพเจ้าเหล่าเซียนพระองค์ใด ภูตผีปีศาจอสูรกายยักษ์มารเหล่าใด อาทิสมานกายสัมภเวสีทั้งหลาย เทพพรหมทุกชั้นฟ้า เจ้าพ่อเจ้าแม่ เจ้าที่เจ้าทาง ผีสางนางไม้ท่านใด ได้แก้บนไปแล้วก็ดี หลงลืมไม่ได้แก้บนก็ดี เจตนาหรือไม่เจตนาก็ดี เป็นหนี้ผูกพันกันมาในอดีตชาติ เป็นร้อยชาติ พันชาติ หมื่นชาติ แสนชาติ จะนับประมาณมิได้ แม้ในชาติปัจจุบันนี้ เป็นการไม่สมควร เสมือนหนึ่งเป็นการต่อรองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บัดนี้ ข้าพเจ้าขอสำนึกผิด ในการกระทำทั้งปวง ด้วยกาย วาจา ใจ ขอให้ท่านทุกรูปทุกนาม ทุกจิตทุกวิญญาณ ทุกภพทุกภูมิ โปรดงดโทษอโหสิกรรม ให้เป็นอภัยทาน ให้ขาดจากกันในชาตินี้ เพื่อจะได้ไม่ติดภพติดชาติ ติดภพติดภูมิ ไปในชาติหน้าอีกต่อไป ข้าพเจ้าจักสำรวมระวัง ไม่ขอติดสินบนอีกต่อไป จะอธิษฐานขอพรเพียงอย่างเดียว ลูกขอกราบอาราธนา และอัญเชิญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ พระโพธิสัตว์ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ทวยเทพทั้งหลาย ทั้งสิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน โปรดจงมาเป็นสักขีพยาน ให้ข้าพเจ้า ชื่อ นามสกุล ขอถอนคำอธิษฐานที่ผิด และคำสาปแช่งทุกชนิด ด้วยจิตริษยา อาฆาต พยาบาท ด้วยความโลภ ความโกรธ ความหลง จองล้างจองผลาญ เบียดเบียนผู้อื่น ด้วยกาย วาจา ใจ มีอวิชชา ตัณหา อุปาทาน มานะทิฏฐิ กิเลสพันห้า ตัณหาร้อยแปด โดยรู้เท่าไม่ถึงการ ชอบอธิษฐานในสิ่งผิดๆ และสาปแช่งด้วยความหลงผิด ข้าพเจ้าขอถอนณบัดนี้ อิมัง สัจจวาจัง มิจฉาทิฏฐิ อธิฏฐานัง ปัจจุทธรามิ ทุติยัมปิ อิมัง สัจจวาจัง มิจฉาทิฏฐิ อธิฏฐานัง ปัจจุทธรามิ ตติยัมปิ อิมัง สัจจวาจัง มิจฉาทิฏฐิ อธิฏฐานัง ปัจจุทธรามิ คำอธิษฐานใดๆ คำสาปแช่งใดๆ ที่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ถึงแก่ความวิบัติ พลัดพราก หรือถึงแก่ความตาย ข้าพเจ้าขอถอนณบัดนี้ ณถอน โมถอน พุทถอน ทาถอน ยะถอน ต้องคำสาปให้ม้วยมอน ถอนด้วยนะโมพุทธายะ ยะทาพุทโมนะ คำสาปแช่งอันใด คำอธิษฐานอันใด ที่คนอื่นสาปแช่งเราไว้ เพราะต้องคำสาป ให้ข้าพเจ้าถึงแก่ความวิบัติต่างๆ ทั้งในอดีตชาติ และในปัจจุบันชาติ ข้าพเจ้าขอถอนณบัดนี้ ณศูนย์ โมศูนย์ พุทธศูนย์ ทาศูนย์ ยะศูนย์ ต้องคำสาปทั้งมูล ศูนย์ด้วยนะโมพุทธายะ ยะทาพุทโมนะ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ ข้าพเจ้าขออำนาจพลังทิพย์พลังธรรม พลังจักรวาล พลังฟ้าดิน พลังสุริยันจันทรา ดารารัศมี พลังเทพ พลังบุญ อันศักดิ์สิทธิ์ พลังเทพผู้ทรงฤทธิ์สถิตอยู่ในทิศทั้งหลาย พลังอริยสงฆ์เจ้า พลังพระธรรมเจ้า พลังพระพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ โปรดแผ่พลังรัศมีธรรม ให้ข้าพเจ้าหมดทุกข์ หมดโศก หมดโรค หมดภัย สัพพะเคราะห์วิบากกรรมอันใด จงพินาศสูญไป และพ้นจากคำสาปแช่งทั้งปวง นำตนให้พ้นทุกข์ ประสบสันติสุขอย่างแท้จริง และดับทุกข์ได้ในที่ทุกๆสถาน ในกาลทุกเมื่อเทอญ